สวัสดีครับ วันนี้กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับกับ footballcrazy1shop นะครับวันนี้ก็จะเป็นตัว Puma นะครับPuma ตัวไหน เป็น PUMA KING CUP FG นะครับ เป็นยังไงไปชมกันนะครับ เปิดมาก็จะเป็นตัว นี่ Puma King King Cup นะครับเป็นชื่อใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้ว มันได้แรงบันดาลใจมาจาก King Top นะครับKing Top DI นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจาก King ตัวรุ่นใหม่ยังไงนะครับ ก็คือ มันเอา ดีไซน์ upper แบบ King Top รุ่นเก่านะครับ Original นะมาใส่ในชุดพื้นตัว King ปัจจุบันนะครับ ข้อดีของมันก็คือทำให้น้ำหนัก ของตัว รองเท้านั้นลดลงนะครับ แต่ได้ในเรื่องดีไซน์ในการดีไซน์ คลาสสิกขึ้นนะครับ คลาสสิกแบบตัว original มันเห็นไหมเห็น Puma King ไหม นี่เห็นตัว King ป่ะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ซูมลึกเกิน นะครับนี่ Puma King นะครับนี่ แป๊บหนึ่งนี่ เห็นไหม เป็นหนังนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ นี่ลิ้นก็คือก๊อปดีไซน์ แบบดั้งเดิมมาเลยก็คือจะมีตีนตุ๊กแกนะครับ ส่วนพื้นก็ ชุดพื้นก็ข้างในก็ soft ก็จะเป็นนิ่มนะครับ soft ถอดได้นะ แต่ไม่ได้ถอดนะครับ นี่แถบ สีขาวนะดำขาว นะครับโลโก้ King สีทองนะ original เลยเนี่ยชุดพื้นเป็น King ตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าแนะนำเรื่องไซส์ก็คือจะเป็นตรงไซส์นะครับ เป็นตรงไซส์นะครับ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ มันจะมีขายเฉพาะที่อังกฤษอย่างเดียวนะครับ ที่เห็นนะแล้วจะเป็นเฉพาะบางร้านเท่านั้นนะครับ นะเพราะตัว King Top ปกติมันไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับ มันจะเป็น King รุ่นใหม่ละ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคนที่ชอบความคลาสสิก original นะครับ ทำให้นึกถึงตอนยุคเด็กๆอะไรเงี้ย สมัยก่อนก็จะมี Puma King นี่แหละครับ ที่จะเป็นแบบ รองเท้าในตำนานอะไรเงี้ยแบบนักเตะดังๆใส่กันหลายคนไม่ว่าจะเป็นดิเอโก้มาราโดน่านะครับ โอ้แล้วก็อีกมากมายครับที่ใส่ Puma King สมัยก่อนก็จะมีไม่กี่ยี่ห้อ นะ นี่ Puma King นะครับ ดูไว้เป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ200 กว่ากรัมนะ นี่ สวยงามมาก เดี๋ยวให้ดู กว้างๆนะครับ นี่2คู่ นะ นี่นะครับ ลักษณะการดีไซน์การเย็บก็แบบ ตัว original ตัวเก่าเลยนะครับ ที่ความแตกต่างไปก็จะเรื่องชุดพื้นแค่นั้นเองนะ ชุดพื้นก็ทำให้มัน ข้อดีของมันก็คือเบาลงนะครับ ตัวหนังใช้ไปก็จะนิ่มนะครับ นี่ก็นิ่มในระดับหนึ่งนะครับ ไม่นิ่มเกินไปนะพอจะใส่ได้กระชับ นะโลโก้ก็จะเป็น King นะเป็นแถบนะครับ อ่ะโอเคครับ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นตัวเลือกนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรองเท้าสไตล์คลาสสิกนะครับ ก็ฝากไว้ ตัวนี้จะเป็นรหัส PUMA King Cup นะครับ ตัวนี้ เป็น Made in กัมพูชานะครับ Cambodian นะ แต่จะมีขายเฉพาะ รู้สึกว่าที่อังกฤษที่เดียวนะ แล้วก็เป็น แค่บางร้านเท่านั้นเอง จะหายากนะครับ จะหายากสักนิดหนึ่ง นะ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ